เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับเนื้อหาสาระดีๆที่โอปอลนำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้บอกได้คำเดียวเลยว่าก็กูดอ่ะคุณผู้ชมคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะในช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะเทศกาลปีใหม่ไทยแบบนี้คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาขนมของฝากที่อร่อยอร่อยแล้วก็ถูกใจสำหรับทุกคนอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะกับขนมที่โอปอลจะมานำเสนอคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ค่ะแล้วโอปอลจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยด้วยกับเจ้าของร้านนะคะขนมบ้านโกไข่ซึ่งเป็นของฝากในใจทุกคนว่าเขามีวิธีการอย่างไรทำไมถึงทำให้ขนมบ้านโกไข่เนี่ยติดตลาดแล้วก็ถูกใจสำหรับทุกคนค่ะเอาเป็นว่าก่อนอื่นตอนนี้เราเข้าไปที่ร้านเพื่อไปซื้อของฝากเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนที่คุณรักกันก่อนดีกว่ากับขนมบ้านโกไข่ของฝากในใจทุกคนค่ะไปเลย
Vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our.
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้ค่ะปอก็พาคุณผู้ชมนะคะเข้ามาอยู่ในร้านของขนมบ้านโกไข่แล้วค่ะซึ่งร้านนี้นะคะก็เป็นอีกสาขาหนึ่งค่ะในจังหวัดระยองนะคะซึ่งอยู่ที่ปั๊มปตทสายสามสิบหกก่อนถึงสี่แยกมาบข่าค่ะถ้าคุณผู้ชมมาจากทางระยองนะคะก็มาไม่ยากเลยค่ะและตอนนี้นะคะโอปออยากจะรู้เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของนี่ค่ะคุณผู้ชมคะกับเปี๊ยะกุหลาบกล่องนี้ค่ะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ทำไมทำไมขนมบ้านโกไข่ถึงได้เป็นของฝากในใจทุกคนโดยเฉพาะคนในระยองแล้วก็ในภาคใต้ด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะปอก็ได้มานั่งอยู่กับผู้จัดการร้านคุณกิตติ ตั้งคำค่ะซึ่งเป็นผู้จัดการในสาขาในจังหวัดระยองนี้นะคะกับขนมบ้านโกไข่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะและนี่ก็คือพี่กิตติ ตั้งคำค่ะนะคะพี่กิติคะทำยังไงให้เปี๊ยะกุหลาบของเราเนี่ยได้รู้จักกันในจังหวัดระยองคะพี่พี่มีวิธีการอย่างไรทำให้เขาได้แบบมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในจังหวัดระยองคะพี่
จริงๆก็อาจจะไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราเน้นมาตั้งแต่เปิดร้านก็คือ เน้นความสดใหม่
ค่ะ
ของขนมนะครับให้กับลูกค้า
ค่ะ
ก็คงจะลูกค้าทานแล้วคงจะอร่อยแล้วก็ไปบอกต่อกัน
ค่ะ
แล้วก็ เราก็มีใช้สื่อโฆษณาช่วยด้วยเพื่อเพื่อเร่งความเร็วในการให้ลูกค้ารู้จักมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวระยองแล้วก็ใกล้เคียงนะครับที่ว่าให้การสนับสนุน
ค่ะ
ร้านขนมบ้านโกไข่ที่สาขาระยองด้วยดีเสมอมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และนี่โดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะพี่กิติเป็นช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์โอปอลมาที่ร้านนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็เพื่อที่จะมาเลือกของฝากซึ่งเป็นของฝากในใจทุกคนแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเปี๊ยกกุหลาบไม่ว่าจะเป็นเค้กไข่ถ้วยหรือไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆของขนมบ้านโกไข่พี่กิติมีขนมอะไรที่จะแนะนำให้ไปฝากคนที่เรารักคุณพ่อคุณแม่เพื่อนสนิทมิตรสหายให้เป็นของฝากในใจทุกคนพี่กิติช่วยแนะนำขนมอร่อยๆหน่อยสิคะ
ครับผมอ่าจริงๆขนมอร่อยก็ทุกอย่างนะครับแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าจะให้แนะนำช่วงเดินทางไกลๆแล้วก็อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าน่าจะเป็นขนมเปี๊ยะกุหลาบนี่นะครับก็จะ มีหลายไส้ให้เลือกแล้วก็
ค่ะ
อ่าอายุ ของมันเนี่ยครับจะนานกว่า
อืมค่ะและถ้าเกิดว่าขนมอะไรอื่นๆที่เราสามารถกินได้เรื่อยๆคือนอกเหนือจากเทศช่วงช่วงเทศกาลแล้วเรามาซื้อได้อีกเราอยากจะทานอีกเราจะเลือกซื้ออะไรได้บ้างกับขนมบ้านโกไข่ซึ่งมีหลากหลายมีอะไรบ้างคะ
ก็ทุกอย่างเลยครับทุกทุกชนิดก็จะมี
อืม
เปี๊ยะกุหลาบนะครับก็จะมี
ค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นเปี๊ยะบัวหิมะใหม่ใหม่ล่าสุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีพับสังขยานะครับพับสังขยา
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นขนมอ่าดั้งเดิมเลยของโกไข่ครับ
อืม ค่ะ นี่พับสังขยาขนมดั้งเดิมของโกไข่แสดงว่าคำว่าดั้งเดิมนี่โกไข่แต่เดิมอยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ที่ตรังครับ
อยู่ที่ตรังเหรอคะ
ครับอยู่ที่ตรังก็จะทำขนมนี่เป็นขนมแรก
ค่ะ
แล้วก็ ที่มีชื่อที่สุดของที่ตรังก็คือที่นี่ขนมเนี่ยแหละครับ
อ๋อค่ะก็คือว่าเราสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นใช่ไหมคะจากเดิมนี่คนที่เป็นผู้ริเริ่มที่ทำก็คือ
ครับ ก็จะเป็นทางอาครับผม
คุณอาที่ชื่อโกไข่
ครับผมทาง ทีมงานน้องชายครับที่หาดใหญ่ก็ ใช้ชื่อว่าขนมบ้านโกไข่ไปเลยเพื่อเพื่อให้เกียรติคนที่ว่าได้เริ่ม
ค่ะ
ทำขนมนี้มาครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะพี่กิติคะได้ข่าวว่าเราจะเปลี่ยนแล้วโยกย้ายไปอยู่ในพื้นที่ใหม่ตรงไหนอะไรยังไงอธิบายหน่อยค่ะ
ครับเนื่องจากว่าทาง ทางปั๊มครับ เจ้าของปั๊มเนี่ยก็ก็จะจัดโซนใหม่ก็คือจะให้เข้าไปอยู่ในตึกใหม่
ค่ะ
ซึ่งอยู่ข้างหลังนี่เองครับไม่ต้องตกใจแต่ว่าจะจะกว้างขึ้นนะครับหน้าหน้านั่งมากขึ้น
ค่ะอ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ค่ะ
ก็น่าจะประมาณไม่เกินสองเดือนเนี่ยครับ
ค่ะซึ่งก็จะรองรับกับผู้บริโภคที่เดินเข้ามาซื้อสินค้ากับขนมบ้านโกไข่ได้มากขึ้นด้วย
ก็จะ จุดจอดรถก็จะจอดได้สองสองฝั่งก็คือจอดฝั่งในปั๊มก็ได้หรือว่าใครไม่อยากเข้าปั๊มก็จอดหน้าถนนใหญ่เลยสายสามหกเลยก็ได้
อ๋อค่ะ
ก็จะมีด้านหน้าสองด้าน
ค่ะ
ครับสะดวก
ค่ะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้โอปออยากจะให้พี่กิติฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมรายการ Good Variety กันหน่อยค่ะ
ก็ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ นำของฝากดีๆไปฝากคนที่เรารัก นะครับโดยเฉพาะขนมบ้านโกไข่นี่แหละครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามา แวะซื้อขนมบ้านโกไข่นะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนนะครับที่ระยองที่พัทยาหรือว่าที่หาดใหญ่หรือว่าที่ตรังนะครับ พวกเราทุกทุกสาขาก็ จะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังนะครับดังปณิธาน ที่ได้ตั้งไว้ครับ
ใช่ค่ะกับของขนมบ้านโกไข่ที่ว่าต้องผลิตขนมที่ดีมีคุณภาพไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังนะคะนี่คือปณิธานของขนมบ้านโกไข่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กิติตั้งคำมากๆค่ะที่ให้เกียรติแล้วก็สละเวลามาพูดคุยกับโอปอลในช่วงนี้เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวโอปอลขอเวลาพี่กิติแป๊บหนึ่งแล้วก็คุณผู้ชมสักครู่หนึ่งนะคะในการที่จะเดินเลือกซื้อขนมบ้านโกไข่เพื่อเอาไปเป็นของฝากในใจของคุณพ่อคุณแม่ของโอปอลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ
Wait, I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours.
อือหือคุณผู้ชมคะพับสังขยาเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าก็กูดอะอร่อยจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะ โอ้โหขอบอกคำเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมคะว่าการที่มาที่ร้านขนมบ้านโกไข่ที่ปั๊มปตทสี่แยกมาบข่าไม่ทำให้โอปอผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้โอปอได้ของฝากกลับไปฝากคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือเค้กไข่ถ้วยแล้วก็เปียกกุหลาบด้วยค่ะสองกล่องนี้อร่อยมากๆ ต้องยกนิ้วให้จริง ๆ ว่าก็กูดอะ